สวัสดีนะคะรัฐค่ะ บริษัท SEARCHHOME นะคะ วันนี้พามาดูโครงการ Golden Town สอง สุขสวัสดิ์พุทธบูชา จะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ สิบเก้า ตารางวา อันนี้ด้านหน้าบ้านหลังที่จะขายนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหลังริม อันนี้เดี๋ยวรัฐจะถอยให้มองชัดๆเนาะ เป็นหลังริมด้านข้างจะเป็นสวนนะคะ ก็ได้เปรียบกว่าหลังอื่นเนาะ มีที่จอดรถก็คือหน้าบ้านสองจอดในบ้านหนึ่งจอด เดี๋ยวรัฐจะพามาเดินเข้ามาดูในบ้านนะคะ บ้านนี้ยังใหม่อยู่นะคะ สภาพบ้านเพิ่งสี่ปีเอง แล้วก็ไม่ทรุดด้วย สภาพดีค่ะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีร้าวนะคะ อันนี้ประตูหน้าบ้านจะทำเป็นบานเลื่อนกระจกนะคะ บานเลื่อนกระจก เดี๋ยวรัฐจะพาเข้ามาดูในบ้านนะคะ ข้างล่างนะคะ จะมีหนึ่งห้องนอน อันนี้คือภายในห้องรับแขกนะคะ ไฟดาวไลท์ทั้งบ้านค่ะ ตกแต่งเรียบๆเก๋ๆค่ะ อันนี้เราเดินเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นบันไดนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำและมีห้องด้านล่างอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งตรงนี้พอดีทางเจ้าของเขาเก็บของพวกเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโถงรับแขกนะคะ หน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนกระจกค่ะ แยกโซนครัวนะคะ ครัว built-in ค่ะ อันนี้เจ้าของมาทำเองหมดเลยนะคะ ปูกระเบื้องทำครัว built-in เดี๋ยวรัดให้ดูพื้นที่ครัวนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ครัว ก็ค่อนข้างลึกนะคะ บ้านสไตล์เรียบๆเก๋ๆ หลังคาจะทำฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยนะคะ ไฟดาวไลท์ทั้งบ้าน อันนี้ถ้าเรามองจากห้องครัวออกห้องรับแขกจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือห้องรับแขกนะคะ บริเวณห้องรับแขก ถ้าเอาของออกก็จะดูกว้างค่ะ นี่ค่ะ ไฟดาวไลท์ทั้งบ้านพื้นปูแกรนิโต้นะคะ เดี๋ยวรัฐจะพาขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันนะคะ บันไดแข็งแรงนะคะ มุมนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้รัฐก็พามาดูชั้นสองนะคะ พื้นนะคะ ปูลามิเนต เมื่อเรามองตรงเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำ ข้างบนนี่จะสามนอนนะคะ ข้างล่างหนึ่งนอนนะคะ เป็นสี่นอนนะคะ นี่ค่ะ พอเราหันมาด้านซ้ายจะมีหนึ่งห้อง อันนี้มีแอร์ให้เรียบร้อย ผ้าม่านเรียบร้อยนะคะ ไฟดาวไลท์ทั้งบ้านนะคะ พื้นปูลามิเนตนะคะ นี่คือห้องที่หนึ่ง เดี๋ยวรัฐพาไปดูห้องที่สองนะคะ ห้องที่สองอาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่นะคะ แต่ห้องก็จะขนาดเท่ากับห้องที่หนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หน้าต่างนะคะ เป็นบานเลื่อนกระจก เมื่อเรามาทางด้านขวานะคะ ทางด้านขวา อันนี้จะเป็นห้อง master ค่ะ นี่ค่ะ ห้อง master ค่อนข้างกว้างนะคะสำหรับบ้านไซส์นี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรัฐพาดูนะคะว่าเนื้อที่มันจะยาวประมาณไหน นี่ค่ะ มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือข้างบนจะเป็นหนึ่งน้ำค่ะ ข้างล่างอีกหนึ่งน้ำนะคะ